โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักค่ะ จัดชุดแพทย์เคลื่อนที่และชุดจิตอาสาพระราชทานออกให้บริการแพทย์เบื้องต้นนะคะ แก่ผู้ป่วยติดเตียงและผู้ด้อยโอกาสค่ะ โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักมณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า ได้มีการจัดชุดแพทย์เคลื่อนที่ และชุดจิตอาสาพระราชทานร่วมกับกองกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า ออกให้บริการทางการแพทย์เบื้องต้นให้กับผู้ป่วยที่ติดเตียง ผู้สูงอายุ ผู้ยากไร้นะคะ ก็มีการให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ เพราะว่าพี่น้องประชาชนในกลุ่มดังกล่าวเนี่ยนะคะ ไม่ไม่สามารถเข้าถึงการแพทย์ได้ เข้าถึงการแพทย์ได้ยากลำบาก พร้อมทั้งให้กำลังใจกับผู้ป่วยติดเตียงในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วย เพื่อให้การช่วยเหลือแก่ผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุ แล้วก็เป็นการบรรเทาความทุกข์เบื้องต้นให้แก่พี่น้องประชาชนนะคะ โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักมณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า เนี่ยก็เลยได้จัดชุดแพทย์เคลื่อนที่นี้ลงไปในพื้นที่ค่ะ
โดยมีการให้บริการทางการแพทย์ให้กับผู้ป่วยติดเตียง ให้คำแนะนำวิธีการดูแลผู้ป่วยติดเตียงในผู้สูงอายุ ช่วยลดการเกิดแผลกดทับ ลดการนั่งผิดท่า ลดการยึดตัวของกล้ามเนื้อเส้นเอ็น และก็เนื้อเยื่อนะคะ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รวมไปถึงการแนะนำการล้างมือ ทุกครั้งนะคะ เมื่อมีโอกาสให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันตนเองในการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อีกทั้งเป็นการปรับภูมิทัศน์รอบบ้าน และก็มีการพ่นหมอกควันนะคะ โดยเบื้องต้นค่ะ พบผู้ป่วยที่เป็นโรคหอบ โรคไต มีความดันสูงผิดปกติ และการขาดโรคประจำตัวอีก สองถึงสาม เดือนนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า จึงไม่สามารถรับการรักษาได้ตามปกติ ซึ่งอาจเกิดอันตรายถึงชีวิต เนื่องจากอาการขาดยาประจำตัวเป็นระยะเวลานาน โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหัก จึงได้มีการรับตัวผู้ป่วยทั้งสองราย เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักทันทีค่ะ